สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้เวลานี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณไหม สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณคือเรื่องอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างในวันนี้เวลานี้ The High Priestess คนที่คุณมาถามถึง คือคนที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณต้องตกเป็นเงาของเขาหรือเขาเป็นเงาของคุณ คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เคยมีเรื่องของคนสองคนอยู่ในนั้น ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นกรณีที่ในความสัมพันธ์ไม่ได้มีใคร แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลทางเรื่องใดก็ตาม ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณมาถามถึงเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความชัดเจน ไม่ได้มีสถานะ หรืออาจจะมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งความสัมพันธ์นี้คุณกับเขา เขาทำให้คุณสับสนและรู้สึก รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกมีแต่ความกังวล มีแต่ความไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองไม่เห็นอนาคต เพราะฉะนั้นโดยรวมนะคะ คนที่คุณมาถามถึงกับตัวคุณ คุณอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ ไม่มีความชัดเจน มองไม่เห็นอนาคต หรืออาจจะมีคนอื่น ตัวเลือกอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย นี่คือสถานการณ์โดยรวมหรืออย่างใดอย่างหนึ่งของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ สี่ดาบที่ผ่านมาคุณอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่มาก ถามว่าคุณอยากเดินออกจากความสัมพันธ์ไหม จ๋ามองเห็นว่าคุณพยายามเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้หลายครั้งมาก แต่เขาไม่เคยปล่อยวางเรื่องคุณเลย เขาไม่เคยยอมให้คุณออกมาจากความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าหลายๆ ครั้งเขาอาจจะไม่ได้รั้ง ไม่ได้พยายามยื้อคุณเอาไว้ในวันที่คุณบอกเลิก บอกเลิกหรือเดินออกมา แต่เขาจะกลับมาหาคุณเสมอในวันที่คุณเกือบจะลืมเขาไปแล้ว หรือเกือบจะทำใจได้แล้ว และสุดท้ายคุณก็ใจอ่อนกลับไปในความสัมพันธ์ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดนี้มานานพอสมควร จนตอนนี้เวลานี้จ๋ารู้สึกว่าคุณเป็นครั้งแรกของคุณที่คุณเดินออกมา แล้วเดินออกมาได้นานกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ Temperance คุณเริ่มรู้สึกว่าใจคุณไม่เหมือนเดิม ตัวเขาเองเขาก็สัมผัสได้นะคะว่าคุณไม่เหมือนเดิม ที่ผ่านมาคุณอาจจะหายไปไม่นาน คุณก็จะกลับมาในความสัมพันธ์ หรือต่อให้คุณเป็นคนเดินออกมา แล้วเขาเป็นคนตามคุณกลับไปก็ตาม เขาก็จะรู้สึกว่าคุณจะมีบางอย่างที่ส่งสัญญาณให้เขารู้ว่า คุณยังรอเขาอยู่ คุณยังไม่ได้ไปไหน คุณยังไม่ move on แต่ครั้งนี้มันแตกต่าง ครั้งนี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณดูนิ่งขึ้น เขาเดาใจคุณไม่ออก เขาเดาความคิดของคุณในตอนนี้ไม่ได้ ซึ่งการที่เขาเดาใจคุณไม่ได้ มันสร้างความกังวลกระวายใจให้กับเขาหนักมากนะคะ แปดเหรียญ เพราะฉะนั้นจ๋ารู้สึกว่าคนคนนี้จะกลับมาทดลองใจคุณอีกครั้ง มันไม่เชิงว่าเป็นการทดลองนะคะ คนคนนี้ยังอยากไปต่อกับคุณจริงๆ แล้วเขาค่อนข้างมีความจริงใจให้กับคุณนะคะ มีความรู้สึกอยากไปต่อ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาอาจจะติดเหตุผลบางอย่างบางประการของเขา หรือแม้กระทั่งความกลัวในใจ คนคนนี้รักคุณและอยากไปต่อกับคุณ แต่เขากลัว กลัวความผูกพัน กลัวความชัดเจน กลัวว่าพอทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น เขาจะต้องถูกจับต้อง ถูกจับจ้องจากสังคมทั้งสังคมของคุณและสังคมของเขา นั่นหมายถึงความกดดันทางความรับผิดชอบมันจะมากขึ้น ซึ่งคนคนนี้ค่อนข้างกลัว กลัวความกดดัน กลัวสายตาของคนอื่น ทั้งๆที่ในใจของเขา เขาอยากไปต่อกับคุณมาก แต่เพราะความที่เขากลัว กลัวทุกอย่าง กลัวจนมันเกินเหตุ มันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ หรือไม่กล้าที่จะเลือกทำอะไรให้คุณมั่นใจในความเป็นเรา แต่หลังจากนี้ หลังจากที่ท่าทีของคุณไม่เหมือนเดิม หลังจากที่เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณไม่ใช่คนเดิม เขาจะพยายามกลับเข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เก้าดาบ จ๋าบอกได้เลยว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาต่างนิ่งต่างเงียบกันไป เขาไม่ได้มีความสุขเลย บางคนนะคะอาจจะห่างหายกันไปแล้วหนึ่งปี บางคนอาจจะเพิ่งห่างหายกันไปสองเดือน หรืออาจจะเพิ่งมีปัญหากันเมื่อเดือนธันวาคมนี้เองนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ห่างหายไปถึงแม้ว่าบางคู่เขาจะหายไปจากชีวิตของคุณเช่นกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีความสุขนะคะ เขาพยายามจะใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเขามันมีแต่ความทุกข์ความเจ็บปวดเสียใจ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำ รวมถึงการใช้ชีวิตให้ปกติมากที่สุดของเขา นั่นคือการพยายามปิดบังความรู้สึกแย่ ความรู้สึกลึกๆที่เขาเจ็บปวดเสียใจกับสถานการณ์ของคุณกับเขา เพียงแต่คนแบบเขาไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้ใครเห็น แต่ก้าวดาบขึ้นมาจ๋าบอกได้เลยว่าความเครียดของเขาค่อนข้างหนักมาก บางคืนถึงกับนอนไม่หลับ บางคืนตกใจตื่นตอนตีสองตีสาม คนคนนี้ค่อนข้างมีความกังวลมากนะคะ ภายใต้ความนิ่งความเงียบของเขา เขาไม่เคยมีความสุขเลย เพราะเขาคิดมากเรื่องของคุณ หกดาบ เขาตั้งใจที่จะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหานะคะ คนคนนี้ตั้งใจที่จะกลับมาเคลียร์ประเด็นกับคุณจริงๆ เพราะเขายังอยากไปต่อกับคุณ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นในเรื่องใดก็ตาม ไม่ว่าจะเรื่องของความชัดเจน คนที่สาม มือที่สาม หรือการที่เขาทำให้คุณสับสนกังวลใจ ทำให้คุณมองไม่เห็นความชัดเจนของความสัมพันธ์ คนคนนี้จะกลับมาจัดการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ หกไม้เท้านะคะ จ๋ามองว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความจริงจังกับคุณมาก ซึ่งมันดูสวนทางกับพฤติกรรมการกระทำและคำพูดที่เขาทำกับคุณตลอดระยะเวลาที่คบกัน ในใจของเขาเขาคิดเสมอว่าเขาอยากจะแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกับคุณ แต่เพราะความกลัวที่เขากลัวไปเอง กลัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคิดเองเออเอง มันเป็นผลทำให้เขาแสดงออกถึงความไม่ชัดเจนในใจให้กับคุณได้รับรู้จนทำให้คุณหวั่นใจในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการทำให้มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ซ้อน ความไม่ชัดเจนไม่ยอมเลือกอะไรเลย เพราะเขากลัวกลัวว่าถ้าหากเขาเลือกหรือทำอะไร มันจะต้องทำให้เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาเลือกให้ดีที่สุด แต่ทั้งๆที่ในใจเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ชัดเจนมานานแล้วด้วยว่าเขาเลือกคุณ เขาอยากไปต่อกับคุณ และเขาอยากมี อนาคต มีการแต่งงาน มีการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ เด็กถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ และจ๋ามองเห็นว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณ และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณอีกครั้ง เขาจะกลับมาเริ่มต้นจีบคุณอีกครั้ง คนคนนี้จะเริ่มต้นจีบคุณ แล้วจะปลดล็อกความกลัวของตัวเอง เขารู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงไปครั้งนี้ของคุณมันไม่ปกติ ถ้าหากเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ทลายความกลัวของตัวเอง และทำให้คุณอยู่ในความสับสนตลอดเวลาเหมือนที่ผ่านมา เขาอาจจะต้องเสียคุณไปตลอดกาล ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาตามจีบคุณ เด็กน้อยคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณ แล้วกลับมาทำให้คุณตกหลุมรักเขาอีกครั้งนะคะ ราชินีถือเหรียญ ในตอนนี้คุณดูนิ่ง ดูนิ่งมากจริงๆ แล้วจ๋าบอกได้เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปของคุณในตอนนี้ ความนิ่ง ความเงียบ การกลับมาโฟกัสที่ตัวเองของคุณ มันกลับมีผลต่อใจเขามากๆ สิ่งที่คุณเป็น มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณคือคนที่เขาต้องรักษาไว้ แล้วมันดึงดูดทำให้เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณเร็วขึ้น การที่คุณไม่ทำอะไรเลย การที่คุณสนใจแต่ชีวิตของตัวเอง มันกลับกลายเป็นการดึงดูดเขามากกว่าช่วงเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่ดูแลเขาด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากในตอนนี้เวลานี้คุณนิ่งคุณเงียบคุณปล่อยเบอร์เขาไปเลย แล้วสนใจแต่เรื่องของตัวเองคุณมาถูกทางแล้วนะคะ เด็กน้อยคนนี้จะกลับมาจีบคุณในวันที่คุณรักตัวเองมากพอ เก้าเหรียญ แล้วสาเหตุหลักๆที่เขาอยากไปต่อกับคุณ สาเหตุที่เขาอยากแต่งงานกับคุณและอยากเคลียร์ใจกับคุณ เพราะสำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่มีคุณค่ามากที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เขาชอบความหนักแน่น ชอบความชัดเจนของคุณ ชอบความที่คุณรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วไม่ลดตัวเองลงไปทำดีกับใครเพียงเพื่อต้องการรักษาใครเอาไว้ แม้แต่กระทั่งกับเขา คุณก็ทำดีให้กับเขาโดยมีลิมิตเช่นกัน คุณไม่เคยยอมเสียตัวตน ไม่เคยยอมให้เขาจนมากเกินไป คุณไม่ใช่รักจนอะไรก็ได้ แต่คุณจะต้องรักโดยที่มีเหตุและผล ซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องรักษาคุณไว้ แล้วเขาจะไม่ยอมเสียคุณจริงๆ คุณคือคนที่มีคุณค่าที่จะถูกรัก Hierophant ช่วงเวลาที่เขาเครียดที่เขาคิดหนักนะคะ คืนไหนที่เขานอนไม่หลับเพราะคิดเรื่องคุณ เขาก็จะคิดวน วนถึงเหตุผล สาเหตุของความกลัว สาเหตุของปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน ว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมความสัมพันธ์ของเรา มันถึงไปต่อไม่ได้ ทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงมีปัญหา เขาพลาดตรงไหน เขาลืมตรงไหนไป หรือเขาทำอะไรผิดเพี้ยนไป ในช่วงเวลาที่เขานอนไม่หลับ มันกลับทำให้เขาตกผลึกและได้คำตอบกับตัวเอง ว่าเขากลัวมากเกินไป กลัวที่จะชัดเจน กลัวที่จะเลือก กลัวที่จะเริ่มต้น ทั้งๆที่เขารักคุณมาก แล้วก็ไม่อยากสูญเสียคุณ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด แต่เขากลับไม่เคยให้ความชัดเจนหรือสร้างความมั่นใจให้กับคุณเลย ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้เขากลับมา เพราะความคิดที่แตก ความคิดที่แตกย่อยออกมาแล้วได้บทสรุปกับตัวเองแล้ว ว่าเขาอยากไปต่อกับคุณ เพราะคุณคือคนที่ใจเขาต้องการ ดังนั้นช่วงเวลาที่เขานอนไม่หลับเครียดวิตกกังวล มันกลับกลายทำให้เขาได้คำตอบกับตัวเอง จนเขาต้องกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกลับมาเพียงเพราะเรื่องของอารมณ์นะคะ แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของความคิดที่ตรึกตรองไตร่ตรองมาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าทุกคำพูดและการกระทำของเขาไม่ใช่แค่แกล้งพูดหรือแค่พูดเพื่อดึงรั้งให้คุณกลับไป แต่เขาตั้งใจพูดจากใจเขาจริงๆนะคะ ไพ่ปิดจบสามดาบที่ผ่านมาเขาแคร์สายตาของคนอื่นมากเกินไป แต่ในวันนี้เขาได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วหลังจากนี้เขาจะไม่สนใจอีกแล้วว่าใครจะมองเขายังไง ไม่ว่าใครจะมองเขาว่าไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณมากแค่ไหน ไม่ว่าภาพลักษณ์ในอดีตเขาจะติดลบเป็นยังไงก็ตาม แต่หลังจากนี้เขาจะโฟกัสแค่คุณเท่านั้น เขาจะมองแค่คุณ ความรู้สึกของคุณคือสิ่งที่เขาจะให้ความสำคัญมากที่สุด ใครก็ตามที่จะมองเขาในแง่ลบเขาไม่สน แต่ห้ามมองคุณในแง่ลบเด็ดขาด เพราะฉะนั้นความกลัวที่เกิดจากการคิดแทนคนอื่น คิดแทนคุณหรือแม้กระทั่งสนใจสายตา แคร์สายตาคนรอบข้างมากเกินไป เขาจะไม่ทำมัน เขาจะปล่อยเบอร์ เขาจะไม่สนใจคนอื่นนอกจากคุณ เพราะเขาคิดมาดีแล้วว่าหลังจากนี้คนที่เขาต้องให้ความสนใจและใส่ใจความรู้สึกก็คือคุณเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากในตอนนี้เวลานี้คุณไม่ได้วิ่งตามเขาแล้ว คุณกลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาดูแลใจตัวเอง คุณจะได้ความรักที่ดีกลับมาในเร็วๆนี้นะคะ และเดี๋ยวจ๋าจะเปิดช่วงเวลาให้นะคะ ว่าช่วงไหนเวลาไหนที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณหลังจากที่หายไปนาน เหมือนที่บอกนะคะ บางคนหายไปหนึ่งปี บางคนหายไปสองเดือน หรือบางคนอาจจะเพิ่งหายไปเมื่อเดือนพฤศจิก เดือนธันวาคมที่ผ่านมา หรือบางคนอาจจะหายไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังจะกลับมา เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะคะว่าอีกนานแค่ไหน ระยะเวลาเร็วที่สุดที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ คือ หก วันนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ แต่ช้าที่สุดไม่เกิน สิบ สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ แต่ แต่นะคะ เขาอาจจะกลับมาในชีวิตของคุณหรือติดต่อคุณมาได้เร็วกว่านี้ ถ้าหากชีวิตของเขาหรือคุณมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญหรือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณหรือเขา สิ่งนี้มันจะทำให้การติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นเร็วได้กว่าที่จ๋าบอกไปนะคะ เพราะฉะนั้น ภายในเวลา หก วัน แต่ช้าที่สุดไม่เกิน สิบ สัปดาห์ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา หรือกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเปิดเพิ่มให้อีก หก ใบนะคะ เรามาดูกันว่า ถ้าหากคุณยอมให้โอกาสเขาแล้วเขาคิดที่จะทำทุกอย่าง คิดที่จะเคลียร์ใจกับคุณแล้วเลิกแคร์คนอื่น สุดท้ายแล้วคุณจะมีความสุขกับความรักนี้จริงๆไหม เรามาดูกันนะคะ เด็กถือดาบ พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนคนนี้จะกลับมาทำให้คุณมีความรู้สึกตื่นเต้นกระชุ่มกระชวย อะดรีนาลีนฉีดพล่านตลอดเวลา มีความรู้สึกใจฟู มีความรู้สึกว่าความรักมันมีแต่ความสดชื่นสดใส อาจจะด้วยความเป็นเด็กของเขาด้วยนะคะ ที่กลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีไฟอีกครั้ง Judgment แล้วในการกลับมาในครั้งนี้คุณจะสัมผัสได้อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณกับเขาจะสัมผัสได้ว่าเราสองคนคือคู่กัน คุณกับเขาจะมีหลาย ๆ อย่างที่พอกลับมานั่งคุยกัน แล้วคุณจะมีคำว่าเอ๊ะ เขาก็จะมีคำว่าเอ๊ะ ว่าทำไมในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คุยกัน ในช่วงเวลาที่เราห่างกันไปทำไมหลาย ๆ เรื่องในชีวิตของเขากับหลาย ๆ เรื่องในชีวิตของคุณ มันถึงมีเหตุการณ์คล้าย ๆ กันเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน หรือการที่เราคิดถึงหรือนึกถึงเขาในบางช่วงเวลาที่เรามี เหตุการณ์ที่ไม่สบายใจ แล้วเขาก็จะรู้สึกผลกระทบไปด้วย มันทำไมมีเหตุการณ์ทับซ้อนหรือช่วงเวลาทับซ้อนกัน มันจะทำให้คุณกับเขารู้สึกเลยว่า หรือว่าเราสองคนคือคู่ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ของพรหมลิขิตหรือความเป็นคู่ คุณกับเขามีความเป็นคู่นะคะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้สังเกต แต่การกลับมาเปิดใจคุยกันในครั้งนี้ มันจะมีหลายเรื่องที่พอคุณกับเขาย้อนไปคุยกัน แล้วมันจะมีคำพูดที่หลุดออกมาจากปากคุณและเขาเหมือนเหมือนกันว่า ตอนนั้นผมก็รู้สึกแบบนี้ ตอนนั้นฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ทำไมมันบังเอิญจัง นี่คือการการันตีความเป็นคู่ของคุณและเขานะคะ สามไม้เท้า และในการกลับมาคบกันในครั้งนี้ คุณจะมองเห็นอนาคตของความสัมพันธ์มากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็ว จ๋ายังย้ำว่าคู่ของคุณกับเขามันไม่ได้เร็วปุ๊ดป๊าด ภายในสามเดือนหกเดือนแต่งงานย้ายมาอยู่กินด้วยกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ คู่ของคุณต้องใช้เวลา แต่คุณจะมองเห็นอนาคตของคนสองคนชัดเจนมากขึ้น คู่ของคุณบอกได้เลยนะคะ อย่างน้อยสามปีขึ้นไปที่คุณกับเขาจะได้ลงหลักปักฐานด้วยกัน แต่ในระหว่างทางมันจะมีแต่ความรักความสวยงาม แล้วมีแต่ความมั่นคงในใจ แล้วภายในสามปีนี้ คุณจะมองเห็นอนาคตที่จับต้องได้ของคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการสร้างครอบครัว การมีเงินออมร่วมกัน หรือการลงทุนธุรกิจอะไรด้วยกัน มันจะไม่ได้มีความว่างเปล่า ถึงแม้ว่าสามปีถ้าเราพูดเป็นตัวเลขมันอาจจะนาน แต่พอคุณกับเขาได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน หรือได้ใช้เวลาด้วยกัน แป๊บเดียวค่ะ สามปีไม่นานเลย เพราะฉะนั้นคู่ของคุณยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ กว่าจะได้ลงเอยกันจริงๆ แต่หลังจากนี้จะไม่มีปัญหาอะไรหนักๆเข้ามาแล้วนะคะ เจ็ดถ้วย แล้วหลังจากนี้ทั้งคุณและเขาต่างจะเลือกแต่สิ่งที่ดีให้แก่กัน คุณกับเขาเป็นคู่ที่เหมือนกันมากนะคะ เวลาคิดจะทำอะไรหรือจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มักจะคิดถึงใจอีกฝั่งหนึ่งเสมอ บางครั้งคุณอยากซื้ออะไรให้เขา คุณก็จะมองว่าเขาจะได้ใช้ไหม หรือแม้กระทั่งคุณอยากซื้ออะไรให้ตัวคุณเอง คุณก็ยังคิดเลยว่า เอ๊ะ ถ้าคุณใช้สิ่งนี้เขาจะชอบไหม เสื้อสีนี้เขาจะชอบไหม หรือไปช้อปปิ้งถึงคุณไม่ได้ไปกับเขา คุณเห็นอะไรที่มันเป็นที่เหมาะกับเขา คุณก็อยากจะซื้อให้เขา ส่วนตัวเขาเองบางคนอาจจะดูแลหรือว่าไม่ถนัดในเรื่องการซื้อของให้หรือการให้ความหวาน แต่เขาก็จะมีการ support คุณ ถ้าเพียงแค่คุณเอ่ยปากว่าคุณไปเจออะไรสวยๆงามๆมาแล้วคุณรู้สึกชอบ ต่อให้เขาซื้อไม่เป็น ต่อให้เขาซื้อให้ไม่ได้ เขาก็จะโอนเงินมาให้คุณซื้อนะคะ หลังจากนี้ทั้งคุณและเขาจะมีแต่การ support กันและกันนะคะ ราชินีถือดาบ แล้วในความสัมพันธ์นี้หลังจากที่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง คุณจะเป็นคนคุมเกม คุณจะกลายเป็นคนที่คุมความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ทุกอย่างจะขึ้นอยู่ที่คุณ คุณจะเป็นคนบอกให้เขาไปซ้าย เขาก็จะไปซ้าย คุณบอกให้เขาไปขวา เขาก็จะไปขวา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณจะได้คนภายคนที่อยู่ภายใต้โอวาทของคุณมาหนึ่งคนนะคะ แต่ก็อยากบอกคุณนะคะว่าอยู่อย่าดุเขามาก เพราะเขามีความเป็นเด็ก บางทีก็ต้องมีความดื้อรั้นบ้าง แต่ความดื้อรั้นนั้นนะมันจะเติมความสุขให้กับคุณ ดุเขาแค่พอประมาณ ดุแค่ให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น แต่อย่าโกรธมากเกินไปนะคะ สิบเหรียญไพ่ปิดจบของคุณกับเขา ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอนาคตของกันและกันได้จริงๆนะคะ คุณกับเขาจะได้ลงหลักปักฐาน จะได้แต่งงาน จะได้สร้างอนาคต ได้สร้างครอบครัวร่วมกัน และภายในสามปีคุณจะมองเห็นภาพที่ชัดเจนของคุณกับเขามากขึ้นนะคะ นี่คือบทสรุป ความคิดความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่สิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ